สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่โครงการลัดดารมย์รัตนาธิเบศร์นะครับวันนี้ผมจะพามาดูการรีโนเวทบ้านหลังนี้ครับวันนี้เราอาจจะต้องเข้าด้านข้างสักหน่อยครับ อันนี้ระบบประปาของบ้านหลังนี้นะครับเราเปลี่ยนใหม่ทั้ง 100% เลยครับ ก็คือท่อทุกเส้นของในบ้านหลังนี้ครับเราก็จะมีการเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดครับรวมไปถึงขยับ outlet ตามตำแหน่งแบบใหม่ที่เราปรับปรุงไปนะครับแล้วก็มีการ test แรงดันรวมไปถึงว่าก่อนจะส่งมอบให้ลูกค้าเราก็จะมีการตรวจสอบนะครับอันนี้ก็จะเป็นเมนประปาที่เราจะส่งไปที่ทางหลังบ้านนะครับไปเข้าสู่ถังน้ำดี ที่เราจะติดตั้งใหม่ เดี๋ยวเราก็จะติดตั้งตัวถังน้ำดีใหม่บริเวณนี้นะครับเป็นแทงน้ำแล้วเราก็จ่ายท่อเข้าช่องชาร์ปทั้งสองช่องของฝั่งนี้นะครับขึ้นของตัวบ้านชั้นบน ในระบบของสุขาภิบาลเนี่ยเราก็ทำใหม่ทั้งหมด 100% เหมือนกันครับผมโดยเราก็จะลงถังบำบัดใหม่2ใบนะครับก็คือจะเป็นถังทั้ง1ใบนะครับสำหรับรับห้องน้ำ2ห้องฝั่งนู้นนะครับแล้วก็ตรงนี้รับห้องน้ำ3ห้องของชั้นล่างนะครับแล้วก็ลงตัวของถังดักไขมันใหม่เดินท่อใยหินสำหรับออกสาธารณะใหม่ทั้งหมดเลยนะครับมีออกข่าวนะครับว่าแบบสัตว์เลื้อยคลานที่จะขึ้นชักโครกอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีส่วนของการป้องกันคือจะเป็นตัวตะแกรงดักสัตว์ตัวนี้นะครับที่ป้องกันไม่ให้สัตว์เลื้อยคลานเนี่ยเข้าไปในถังแซดซึ่งจะสามารถขึ้นจากถังแซดเนี่ยขึ้นไปที่ชักโครกได้อันนี้เราก็ใส่ไว้เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดสิ่งนั้นครับก็จะไม่มีสัตว์เลื้อยคลานอะไรเข้าไปในบ้านลูกค้าได้ครับ ระบบไฟฟ้าของบ้านหลังนี้นะครับเราก็จะเป็นไฟฟ้า3เฟสนะครับสามารถรองรับการทำงานร่วมกันของทั้งทุกระบบได้เลยครับไม่ว่าจะเป็น EV โซลาร์เซลล์แล้วก็ระบบไฟฟ้าปกติครับอันนี้สามารถที่จะรองรับการใช้งานได้เลยครับ ส่วนระบบไฟฟ้าภายในบ้านทั้งหมดเนี่ยเราก็จะทำการเดินท่อร้อยสายเปลี่ยนสวิตช์โคมไฟใหม่ทั้งหมดนะครับวันนี้เรามาก็จะอยู่ในช่วงของการกำลัง test ระบบไฟฟ้าพอดีเลยครับ และนี่ก็คือส่วนของงานเปลี่ยนงานระบบของลัดดารมย์รัตนาธิเบศร์หลังนี้นะครับ แล้วเรายังมีส่วนอื่นๆอีกเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพามาชมครับขอบคุณครับ